น้องเนี่ยนะคะได้เข้ารอบ 10 คนสุดท้ายนะคะของยุวทูตดาราศาสตร์เนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ตอนแรกที่ได้รู้ว่าเข้ารอบเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมากกระโดดไปรอบบ้านเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ประทับใจในโครงการนี้มากค่ะได้รู้จักเพื่อนๆใหม่ๆแล้วก็ได้รับความรู้เพิ่มเติมมากมายเลยค่ะ
ค่ะทำไมน้องถึงสนใจเรื่องดาราศาสตร์คะ
เพราะว่าตั้งแต่เล็กๆเนี่ยก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็ปลูกฝัง ดาราศาสตร์ผ่านกับนิทานที่เล่าให้ฟังก่อนนอนค่ะแล้วก็รู้สึกว่าดาราศาสตร์เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเราใกล้ตัวกับเราค่ะจริงๆแล้วชอบดาวโลกของเรานี่แหละค่ะเพราะว่ามีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นมากมายมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ซึ่งดวงดาวอื่นๆเนี่ยจะไม่มีค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับเรื่องราวของดาราศาสตร์นะคะบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไกลตัวแต่จริงๆแล้วก็คือมันมีอิทธิพลแล้วก็ประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ค่ะก็เลยอยากให้เยาวชนไทยหันมาสนใจดาราศาสตร์แล้วก็ให้ความสำคัญกับดาราศาสตร์มากขึ้นค่ะ